สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่องเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านการงานเงินความรัก โดยจะเป็นรอบการทำนายช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องเราต่อไป แล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลยเจ้าชะตาชาวราศีสิงห์เนี่ยในเดือนนี้คุณจะอยากเก็บรักษาสิ่งต่างๆที่มีเนี่ยให้มันมั่นคงและอยู่ต่อไปนะเริ่มมองสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบมากขึ้นนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยอยู่กับสังคมที่ดีที่อบอุ่นและคุณรู้สึกดีกับมันมากอะตรงนี้คุณก็อยากเก็บรักษามันเอาไว้นะ แต่ในความสมบูรณ์ที่ดีราบเรียบตรงนี้คุณกลับกังวลในสิ่งที่มันปิดบังหลอกลวงซ่อนเร้นบางอย่างอยู่อะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นแล้วคุณไม่รู้ไง แล้วคุณก็เริ่มเห็นถึงสัญญาณบางอย่างที่มันไม่ดีอะทำให้เริ่มไม่ไว้ใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นะ จากที่เคยอยู่อย่างสงบราบเรียบมาตลอดอะซึ่งดูแล้วมันก็เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับคุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกขาดขาดกับอะไรบางอย่างไปอะ โดยที่คุณคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับเนี่ย แล้วสภาพแวดล้อมของคุณอะมันจะมีการพบเจอกับผู้คนมากมายตรงนี้อะซึ่งมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมาก็ได้นะ อาจจะเป็นความกังวลในเรื่องรักสามเศร้าหรือปัญหาประเภทมากคนก็มากความประมาณนี้ครับ แล้วคุณน่ะมีความเชื่อมั่นในแนวทางแนวคิดของตัวเองอย่างสูงมากเลยนะต้องการทำสิ่งต่างๆให้มันเป็นไปตามที่ใจคุณต้องการเสมอและสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นแนวทางที่จะสามารถทำแล้วก็รักษาสิ่งต่างๆเอาไว้ให้ดีเหมือนเดิมได้นะครับแล้วทั้งหมดที่อ่านมาเนี่ยทุกอย่างมันอาจจะยังดีและมั่นคงอยู่ก็ได้แต่ว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากความคิดและก็ความกังวลของตัวคุณเองอะยังไงก็ขอพิจารณามองสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบสักหน่อยนะครับเนี่ย โอเคนี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยใบแรกเป็นไพ่อัศวินไม้เท้านะคุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้าทำงานตรงจุดนี้ดีอยู่ อาจจะมีการเดินทางไปดำเนินงานทำสิ่งต่างๆก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็เป็นไพ่ Emperor การงานของคุณเนี่ยมันก็ดูมีความมั่นคงมีความน่าเชื่อถือดีอะอาจจะเป็นที่ตัวคุณเองที่มีสถานะทางการงานที่ดูดีมากหรือไม่ก็คนที่คุณไปร่วมงานกับเขาเนี่ยเขาก็มีสถานะทางการงานที่ดีเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะมันก็มอบสิ่งดีๆมอบความมั่นคงทางการเงินให้กับคุณด้วยอะไองานที่ทำตรงนี้ ดูแล้วมันก็ดูดีอยู่นะครับแต่ว่าไพ่เดอะมูนอะมันคือการคิดกังวลกับสิ่งต่างๆที่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะทั้งๆที่ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีความมั่นคงสมบูรณ์อะไรดีๆมันก็เดินหน้าไปได้อยู่อะแต่ว่าการกังวลของคุณเนี่ยไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่คุณคิดไปเองหรือเปล่าคุณอาจจะคาดหวังถึงสิ่งที่ดี ให้มันเป็นอย่างที่คุณมุ่งหวังมากเกินไปอ่ะ และผลต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ดีถึงขั้นนั้นไงเนี่ยคุณก็เลยเริ่มกังวลกับสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่ใจต้องการอ่ะแต่จากหน้าไพ่อ่ะผมก็ต้องขอบอกว่างานของคุณเนี่ยมันก็ยังดีแล้วก็มั่นคงเดินไปได้อยู่นะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่การกำเนิดเกิดใหม่นะตรงนี้ไม่แน่ว่าคุณอาจจะกำลังไปเริ่มต้นทำกับสิ่งใหม่ๆทางการงานที่มันหยิบยื่นให้คุณก็ได้อะ เนี่ยบางทีคุณอาจจะกังวลว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่กับตัวคุณแล้วคุณก็อาจจะยังไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่มีความชัดเจนในหนทางทางการงานตรงนี้ไง เนี่ยมันน่าจะเป็นความกังวลในสิ่งที่แปลกใหม่ในชีวิตของคุณมากกว่ายังไงก็ขอให้คุณมั่นใจแล้วก็เดินหน้าทำกับสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดเอาไว้นะครับอย่าปล่อยให้ความกังวลที่ไม่ดีเนี่ยมันมาเป็นตัวขัดขวางฉุดรั้งในการทำงานที่ดีของคุณตรงนี้อ่ะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านการเงินกันบ้างนะ ในด้านการเงินเนี่ยดูเหมือนว่ามันอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกไม่ดีทางด้านการเงินเกิดขึ้นมานะ ใบแรกเป็นไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะคุณต้องพยายามหลบซ่อนเก็บความรู้สึกที่มันไม่ดีตรงจุดนี้เอาไว้อ่ะ ต้องรักษาสถานการณ์ตัวเองหรือไม่ก็คุณอาจจะพยายามหลบเลี่ยงหลบหลีกจากสิ่งต่างๆที่มันจะก่อให้เกิดปัญหานะ แล้วก็เป็นไพ่สามถ้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้าสังคมกลุ่มคนนะบางทีอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนหรือว่าใครหลายคนที่อยู่รอบตัวคุณนะที่จะเข้ามาส่งผลกระทบทางการเงินกับคุณนะก็คือการที่คุณนะหลบหนีหลีกหนีมาจากปัญหาเหล่านี้หรือไม่ก็ต้องอยู่ในสังคมเหล่านี้แล้วก็ต้องอดทนอดกลั้นเก็บความรู้สึกต่างๆเอาไว้อะ เนี่ยไพ่ห้าถ้วยเนี่ยคือคุณก็รู้สึกดีกับมิตรภาพกับเพื่อนฝูงตรงนี้อยากจะรักษาตรงจุดนี้เอาไว้นะแต่ว่าไอ้เรื่องราวของผู้คนมากมายตรงนี้มันกลับมอบความรู้สึกที่ไม่ดีทางการเงินให้กับคุณนะให้คุณเครียดกับมันนะแล้วก็เป็นไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลมากมาย เนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการทำอะไรร่วมกับผู้อื่นนะแล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหาทางการเงินขึ้นมาหรือไม่ก็ต้องระวังเรื่องการไปกู้หนี้ยืมสินมีการที่ต้องหยิบยืมเงินกันตรงจุดนี้แล้วมันก็มีเรื่องของความเกรงใจเข้ามากันด้วยอะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงการพูดคุยติดต่อกันนะหากว่าคุณมีความรู้สึกอะไรที่นึกคิดอยู่ในใจอ่ะคุณก็ควรจะเปิดเผยพูดคุยกับผู้คนให้เขารับรู้ไปเลยอ่ะว่าคุณคิดและต้องการอะไรนะครับการที่อดทนอดกลั้นเก็บเงียบสิ่งต่างๆเอาไว้อ่ะคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ไงว่าคุณคิดอะไรอยู่แล้วเขาก็เดินหน้าทำสิ่งต่างๆของเขาไปอ่ะ โดยที่ไม่รู้ว่านั่นน่ะเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบใจไง มันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งโดยที่ไม่รู้ตัว หากว่าคุณพูดคุยตกลงกำหนดสิ่งต่างๆเอาไว้ให้มันชัดเจนแต่แรกเนี่ย มันน่าจะเป็นการป้องกันปัญหาต่างๆทางการเงินที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มบุคคลได้นะ โอเค ก็ขอให้คุณพบเจอหนทางที่ดีทางด้านการเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านความรักกันบ้าง ให้กับคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันแล้ว แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะครับ อืมหน้าไพ่คนโสดที่มีคนคุยเนี่ยใบแรกเป็นไพ่ห้าเหรียญนะครับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยดูมันจะไม่ดีไม่ตอบสนองอย่างที่ใจคุณต้องการนะตัวคุณหรือคู่รักของคุณเนี่ยคงไม่สามารถมาเดินหน้าพัฒนาความรักให้มีความสุขกันได้อย่างเต็มที่นะ เนี่ยไพ่แปดถ้วยอ่ะ มันจะมีการเดินทางแยกย้ายแยกตัวกันออกไปจากตรงจุดนี้อ่ะแล้วก็เป็นไพ่สี่เหรียญช่วงนี้เหมือนกับว่าพวกคุณอาจจะมีชีวิตที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวอะไรกันสักเท่าไหร่ให้รับรู้กันนะ เนี่ยต้องมาอยู่ตัวคนเดียวกันซะมากกว่า แล้วก็เป็นไพ่สิบถ้วยอ่ะเนี่ยมันก็เป็นอีกใบหนึ่งที่จะมายืนยันอยู่นะครับว่าความรักความมั่นคงที่ดีในชีวิตของคุณนะมันก็ยังดีอยู่นะจริงๆแล้วพวกคุณก็ยังมีความรักใคร่มั่นคงกันดีนะแต่ว่าไอ้เรื่องราวที่ต้องห่างไกลแยกตัวออกจากกันเนี่ยแหละที่มันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความเครียดขึ้นมา ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายเนี่ยคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะดูเหมือนว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกขัดแย้งที่ไม่ดีกับตัวคุณเกิดขึ้นมาคือคุณสองคนนะต้องมีคนใดคนหนึ่งนะที่มีธุระที่ยุ่งมากที่ต้องไปทำตรงจุดนั้นนะ แล้วคนที่ต้องไปทำในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็มีความยึดมั่นชัดเจนในหนทางชีวิตตัวเองมากว่าจะต้องทำอย่างนั้นให้ได้อะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือยอมในเรื่องราวต่างๆกันเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่อย่างส่วนตัวมากกว่าอย่างสันโดษอะมุ่งหน้ามุ่งเน้นทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ เนี่ยไพ่อัศวินไม้เท้าอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของการมุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้าเดินทางทำในเป้าหมายทางการงานตรงจุดนั้นนะครับ อืมทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็มาพูดถึงการขจัดสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคออกไปจากใจของพวกคุณนะ เนี่ยความรักของพวกคุณอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีความมั่นคงที่ดีมีความรักมีความสุขที่ดีเดินไปกันได้อยู่เนี่ยแหละแต่ว่าไอ้ธุระหน้าที่ที่ต้องไปทำตรงจุดเนี้ยดูแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นจริงๆที่ต้องไปทำกับมันก็ได้นะมันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้อะแล้วไอ้การที่มีความคิดกังวล อยากที่จะขัดขวางไม่อยากให้เดินหน้าไปทำงานตรงจุดนั้นน่ะมันก็เป็นเหมือนกับการสร้างเงื่อนไขปัญหาที่หยุ่มหยิมขึ้นมาเองอะ หากเราปล่อยวางทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันต้องเกิดเนี่ยแต่ก็ปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างก็เดินหน้าไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะแล้วก็จำเป็นนะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันก็จะเดินหน้าได้ต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้าง อืมนะไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะต้องมีสิ่งที่มันทำให้คุณอึดอัดใจสักนิดหนึ่งนะ ใบแรกเป็นไพ่สี่ไม้เท้าอ่ะ คืออย่างแรกเลยนะคุณอาจจะคิดและมุ่งหวังในเรื่องความรักที่มั่นคง มีความสุขสมบูรณ์ใจแบบเอาจริงเอาจังในเรื่องความรักมากอ่ะ แล้วไอ้ความต้องการของคุณเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือว่าทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงนะคุณจึงต้องอดทนกับคนที่คุณมองแล้วก็สนใจดูอยู่ตรงนี้อ่ะเปิดเผยออกมาไม่ได้นะ แล้วไอ้การที่มันไม่สามารถเดินหน้าได้อย่างเงี้ยไพ่สองดาบอ่ะมันก็บอกว่าคุณจะเริ่มลังเลแล้วแหละว่าจะเดินหน้ากับความรักครั้งนี้ต่อไปดีหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าชีวิตของคุณเนี่ยก็มีคนที่ให้พบเจอมากมายในชีวิตตรงนี้นะคุณก็มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเรื่อยๆอ่ะหรือในอีกแง่นึงก็คือคุณอาจจะพบว่าคนที่คุณมองเขาอยู่เนี่ยเขาก็มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเขาอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะมีผู้คนห้อมล้อมในตัวเขาให้เป็นตัวเลือกทางเลือกเนี่ย แล้วก็หากมองในอีกแง่หนึ่งในแง่ร้ายๆไปเลยก็คือ การที่คุณอะไปพบเจอกับคนที่ดูดีมีเสน่ห์และคุณชอบเขานะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้การที่ต้องมาติดต่อพบเจอกับคนคนนี้อ่ะมันก็ทำให้คุณเริ่มลังเลแล้วว่าจะเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปอย่างนี้ดีหรือเปล่า โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่พูดถึงข่าวดีนะ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีใครบางคนนะที่เขามาหยิบยื่นมอบความรักให้กับคุณนะอยากจะมีการสานสัมพันธ์เดินหน้าทางความรักให้มันเป็นหลักเป็นฐาน เหมือนกับเป็นการแต่งงานเป็นรูปเป็นร่างกันเลยอะซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เข้ามานะแต่จะเห็นได้ว่าคุณยังคงปกป้องป้องกันระวังตัวอยู่อะยังไม่เปิดรับกับสิ่งดีๆที่เข้ามาตรงนี้อะเพราะว่าคุณยังมีเรื่องของความลังเลใจอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวคุณเองที่ยังมีตัวเลือกทางเลือกในชีวิตที่ดีหรือไม่ก็คุณเห็นว่าตัวเขาเนี่ยก็มีคนเข้ามามากมายในชีวิตอะแล้วคุณก็ยังไม่ไว้ใจในตัวเขาอะ ก็มองทางนี้ได้เช่นกันนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ อืมเรื่องราวความรักคนมีคู่เนี่ยก็มีปัญหาแย่ๆเข้ามาอีกแล้วนะเนี่ยซึ่งมันก็สัมพันธ์กับที่คุณกังวลอยู่ในเรื่องราวต่างๆนะ ถ้าหากว่าความรักของคุณยังดีอยู่ก็ขอให้ปล่อยผ่านไปเลยนะครับเนี่ย ใบแรกเป็นไพ่สามดาวอ่ะคุณจะมีความผิดหวังเสียใจไม่ได้ดังใจในเรื่องความรักที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วเนี่ยเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าอีกแล้วอ่ะมันมีการเริ่มต้นไปเดินหน้าทำงานทำเงินตรงจุดนี้ มีสิ่งที่ต้องเดินทางไกลแยกตัวออกจากกันไปทำในจุดนี้นะครับ แล้วไพ่เดวิลอ่ะก็จะเป็นความรู้สึกหวาดระแวงคลางแคลงใจในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้อ่ะ เนี่ยคิดถึงเรื่องสิ่งที่ไม่ดีว่าความรักเนี่ยมันจะมีการออกนอกลู่นอกทางวอกแวกไปทำอะไรกันหรือเปล่า รวมไปถึงไอ้ภาระหน้าที่การงานที่ว่ามาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผูกพันเป็นพันธะที่ไม่สามารถหลีกหนีหลีกเลี่ยงมันได้ด้วยนะ แล้วก็ไพ่สามเหรียญเนี่ยมันจะมีการเดินหน้าไปพบเจอพูดคุยติดต่อกับผู้คนมากมายอ่ะนี่แหละการพบเจอกับคนเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นที่มาของความคิดมากการระแวงสงสัยในความรักซึ่งกันและกันนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกให้คุณนะเข้าหากลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมซึ่งน่าจะเป็นเรื่องสังคมวงงานของคู่ของคุณที่เดินหน้าไปทำตรงนี้แหละ คุณอาจจะลองไปหาข้อมูลศึกษาดูสิ่งต่างๆที่เขาทำอยู่ตรงนี้ดูสถานการณ์ทางการงานของเขาว่าเขาทำอะไรอยู่เพื่อให้มีความชัดเจนในเรื่องราวต่างๆอ่ะไม่ต้องมาระแวงสงสัยในตัวคู่ของคุณนะครับหรืออีกแง่หนึ่งอาจจะเป็นการบอกให้คุณอ่ะเดินหน้าทำสิ่งต่างๆเป็นกลุ่มสังคมของคุณบ้างอ่ะเพื่อเป็นการลดความคิดมากความวิตกกังวลกับความรักตรงจุดนี้อ่ะเบี่ยงเบนความสนใจไปทำสิ่งต่างๆในชีวิตในสังคมของคุณดีกว่า หรืออีกแง่หนึ่งหากว่าเป็นตัวคุณเองนะที่เดินหน้าไปทำสิ่งต่างๆกับกลุ่มคนมากมายอยู่แล้วคู่ของคุณเขาก็คิดระแวงสงสัยคุณเนี่ยคุณอาจจะพาคู่ของคุณนะมาพบเจอมารู้จักกับสังคมวงงานของคุณบ้างก็ได้นะ ซึ่งไอ้คำแนะนำต่างๆเนี่ยก็ขอให้คุณดูและพิจารณาทำให้มันดีนะครับอย่าทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันมามีผลกระทบกับงานที่คุณทำนะตัดสินใจทำในจุดที่มันดีที่สุดและลงโตกับชีวิตของพวกคุณนะครับ ก็ขอให้คุณพบกับหนทางแนวทางที่ดีในชีวิตรักมีความสุขกันในเดือนกรกฎาคมนี้นะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ